มาพบกับไอซ์นะคะ Pinkyicey นะคะ ยังไงก็ฝากช่อง YouTube Pinkyicey ด้วยนะคะ ไอซ์ค่ะ วันนี้ก็จะมาเข้าเรื่องในการหน้าอีกแล้วก็คือแบบเราไม่พ้นหน้าจริงๆ คือแบบความสวยความงามมันต้องมาก่อนอะเนาะ เออแบะแบะครั้งแรกไปฉีดเมโสแฟตนะคะ ขอพูดถึงแค่ฉีดเมโสแฟตอย่างเดียวนะคะ คลิปนี้พอไปถึงตอนแรกเราก็เห็นโปรอยู่แล้วแหละ ก่อนหน้านี้ก็คือเราฉีดโบท็อกไปก่อนใช่ไหมมันก็ผ่านมาปีนึงปีนึงแล้วแล้วแบบหน้าเรามันก็แบบเริ่มห้อยแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าเออเราเราอาจจะมีไขมันนิดนึงมั้งตอนฉีดตอนนั้นเพราะรู้สึกว่าแก้มมันยังแบบ ยังยุบไม่พอยังรู้สึกยังไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไปให้หมอประเมินหน้าเออก็พอประเมินปุ๊บแล้วเขาก็เซลล์ก็จะเซลล์ที่เราคอยดูแลเราอยู่นะคะเขาก็จะแบบคอยแนะนำโปรว่าโปรนี้โปรนี้ใช่ไหมเราก็เลือกต้องเลือกโปรที่ถูกที่สุดแล้วก็คุ้มที่สุดใช่ไหมแล้วก็ได้โปรมานะคะก็ได้โปรมาโปรเนี้ยที่ไอเลือกก็คือจะเป็นคือไม่กล้าบอกเลยกลัวมันกลัวคนจะบอกว่าพอฟังแล้วมันจะเป็นของปลอมหรือเปล่าแต่เราก็รู้สึกว่าพอเราฉีดแล้วแล้วหน้าเรามันลงอ่ะก็ไม่รู้ว่าของปลอมหรือเปล่าแต่อันนี้ไม่ได้แนะนำว่าอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะคะไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อให้ไปฉีดตามไอนะแต่ว่าไออะไปฉีดเมโสแฟตคือเมโสแฟตที่ละลายไขมันอะคือมันได้ผลเออแค่ครั้งแรกนะมาบอกต่อค่ะว่าแบบเออมันมันได้ผลยังไงจะมี before กับ after นะขอเกริ่นก่อนเลยนะว่าไออะไปฉีดโบท็อกใช่ไหมเมื่อปีที่แล้วร้อยยูเลยนะเพราะว่ามันเป็นฉีดครั้งแรกก็ก็อัดไปเลยค่ะหมอบอกอัดไปเลยแล้วก็นั่นแหละค่ะหน้าก็เรียวจนถึงเกือบปีอะคือแบบขนาดเป็นของไอ้นี่นะเป็นของเกาหลีนะก็คือแบบเออมันอยู่มันมันได้มันได้มันแบบสวยจริงแล้วก็พอมารอบนี้ใช่ไหมครบรอบพอดีไปฉีดโบท็อกเหมือนเดิมแต่รู้สึกว่าเอ๊ะแก้มอะมันมันยังลงไม่พอเรารู้สึกยังไม่พอเราขอแบบเพิ่มไปอีกนิดนึงก็คือเป็น meso fat ใช่ไหมคลิปนี้ก็จะพูดถึง meso fat อย่างเดียวนะเพราะโบท็อกอ่ะก็เคยไปแล้วแต่บอกก่อนก็ได้ก็คือล่าสุดฉีดโบท็อกนะคะแค่ห้าสิบยูเองคือแบบมันเหมือนมันน้อยลงเรื่อยๆก็คือหมอก็แบบตรวจแล้วแบบเออมันก็แบบมันไม่เยอะเหมือนรอบที่แล้วแบบไม่ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่อะไรอย่างเงี้ยเยอะแค่ห้าสิบยูมันก็เหลืออีกพอผ่านไปได้นั้นก็ตัดจบไปรอบนี้ก็คือ fat นะคะก็หมอก็ประเมินตั้งแต่รอบที่แล้วแหละถ้าฉีด meso fat อ่ะก็ข้างละสิบยูข้างละข้างละห้ายูหรือสิบยู สิบยูแหละข้างละสิบยูก็ตอนฉีดก็คือแบบว่าเจ็บมากมันแบบก็คือก็ด้วยตามราคาของมันด้วยเนาะคือมันเป็นโปรใช่ไหมคะก็ไอซื้อโปร พร้อมโบท็อกคือมันก็มีของแถมมาโปรโมชั่นน่ะเราก็เลยเลือกอันนั้นใช่ไหมก็ประมาณห้าเก้าเก้ารวมโบคือข้อเสียนะไอแนะนำว่าคนที่ฉีดโบอ่ะฉีดยี่ห้อไหนคือฉีดยี่ห้อนั้นนะคือไออ่ะด้วยความที่มันเห็นว่ามันเป็นของถูกก็เลยแบบฉีดยี่ห้อใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวไอจะกลับไปฉีดยี่ห้อเดิมนะที่แบบฉีดครั้งแรกนะคะอ่ะแล้วพอจะพูดถึงจากอะไรแล้ววะพูดถึงอ่ะเริ่ม meso fat ใช่ไหมก็คือข้างละสิบยูใช่ไหมคะก็ฉีดไปก็ก่อนที่จะฉีดอ่ะเราก็เหมือนอ่านรีวิวว่าเออเนี่ยมันจะบวมนะยี่ห้อนี้ที่เราฉีดนู่นนี่นั่นใช่ไหมมันอาจจะเจ็บนิดนึงอาจจะแสบด้วยอะไรเงี้ยผลปรากฏว่าตอนฉีดอ่ะมันเจ็บแล้วแหละก็คือแบบตัวยามันเข้าไปใช่ไหมคะแล้วพอฉีดเสร็จอ่ะมันไม่แสบพอหลังจากนั้นคือมันไม่แสบมันไม่เหมือนรีวิวที่เราแบบที่เราดูมาไงก็เราก็รู้สึกแบบเออมันก็เฉยๆอ่ะมันแต่พอกลับมากลับมาบ้านก็คือบวมตี เลยนะคะ
นี่ก็เพิ่งหลังจากฉีดเสร็จเลยนะคะ ก็จะมีอาการบวมกว่าตอนเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยมันบวมตรงนี้ บวมตอนฉีดสลายแฟต เออเขาบอกว่าจะบวมแป๊บเดียว พรุ่งนี้ก็น่าจะยุบ เคยเห็นแบบของคนอื่นนะที่เขาเคยแบบไปฉีดแฟตแล้วแบบมันบวมมาก แล้วซึ่งก็แบบเออมันบวมจริง แต่เราแบบไม่ได้ฉีดเยอะขนาดนั้น เออเราฉีดแค่ประมาณแบบข้างละห้าซีซีใช่ไหมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่คนถ้าแบบมีไขมันเยอะก็อาจจะบวมตุย เออแต่ว่ามันก็ยุบ เดี๋ยวมันจะยุบนะคะ อันนี้เพิ่งหลังจากฉีดเสร็จประมาณยังไม่ถึง ยี่สิบ นาทีดีอะนี่นะคะ เป็นวันแรกที่ฉีดนะ หลังจากฉีดเลยนะคะยังไง
เอ๊ะหลังฉีดไปแล้วใช่ไหมก็คือมันจะบวมอ่ะ <laughs> บวมแล้วมันตึงมากแต่พอเช้าถัดมามันก็หน้าก็ยุบปกตินะก็ไม่แน่ใจว่าไอซ์มีรูปวันถัดมาหรือเปล่าแต่ว่าอีกสองอีกวันสองวันไอก็ไปแบบวันรับปริญญาน้องหลังฉีดปุ๊บหน้ามันก็แบบเหมือนเข้านิดเดียวนิดเดียวนะจากที่แบบแต่โบคือแบบมันเข้าแบบคือมันเข้ารูปมากเลยคือแบบรู้สึกว่า before กับ after คือมันต่างกันเลยแล้วพอเขาก็จริงๆคือเขาก็จะบอกเราว่าเออหลังฉีดอย่างเงี้ยก็จะผ่านยี่สิบวันนะคะถึงจะได้ผลเออแล้วก็มีแนะนำว่าการกินอะไรอย่างเงี้ยการโบท็อกการฉีดโบท็อกคือมีข้อแนะนำอะไรมีข้อแนะนำใช่ไหมคะก็คือเดี๋ยวดูคลิปที่ไอฉีดโบท็อกนะมันมีข้อห้ามแล้วแบบห้ามนอนหมอนต่ำห้ามอะไรอย่างเงี้ยก็คือห้ามนอนตะแคงข้างอะไรเงี้ยก็มันจะมีข้อแนะนำอย่างนั้นนะคะก็เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นนะส่วนมาคลิปนี้ก็คือก็ไอก็ทำเหมือนเดิมนะทำเหมือนครั้งก่อนๆก็คือนอนตัวตรงนอนหมอนสูงนิดนึงแล้วก็ไม่นอนตะแคงนะคะแล้วก็เรื่องการกินก็คืองดแอลกอฮอล์งดแบบของเผ็ดของร้อนก็งดปัจจัยสามหลักๆนะคะก็คือคืองดกินแอลกอฮอล์จริงๆก็คือแบบเพื่อนชวนก็แบบอ่ะเดือนพฤษภานะนะกินได้เพราะมันเป็นรอบแบบว่าเออสักแบบหกเดือนไปแล้วอะไรเงี้ยก็แบบน่าจะโอเคสี่ห้าเดือนเงี้ยเออเราค่อยไปกินอะไรเงี้ยก็หลังจากที่ฉีดมา ร่วมระยะเวลาประมาณสามเดือนและคือสองเดือนอะรู้สึกว่าหน้ามันเข้าที่ตอนช่วงสองเดือนและสามเดือนตอนนี้นะแต่คือตอนฉีดอะก็คืออย่างที่เห็นใช่ไหมมันมีฉีดตรงนี้แล้วก็ฉีดตรงนี้ด้วยนะของไออะ ห้าถึงสิบ ซีซีประมาณข้างละอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้นะอ่ะประมาณนี้นะคะตอนนี้ก็เข้าเดือนที่สามและที่สี่หน้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็ถือว่าพอใจไหมพอใจนะในราคาที่แบบว่าค่อนข้างถูกอ่ะคือมันมันถูกจนคิดว่ามันเป็นของปลอมหรือเปล่าแต่คือมันไม่ใช่ของปลอมนะแต่มันอาจจะแบบเราไม่ได้ซื้อแบบเขาเรียกนะเป็นเป็นขวดอ่ะเออเป็นขวดอาจจะแพงนิดนึงนะคะคือมันเป็นการตลาดแหละเราเราก็เข้าใจแต่ว่าอย่างน้อยเราขอแบบของจริงก็พออันเนี้ยไอไม่ได้แบบว่าเชิญชวนหรือโฆษณาแบบให้มาทำตามไอนะคือไอเป็นเหมือนแบบทำ meso fat แล้วมารีวิวว่าเออมันมันได้ผลจริงๆนะคือมันลดเออแล้วก็แต่ว่าถ้าเรากินเหมือนเดิมแล้วเรายังเราอ้วนขึ้นคือไขมันพวกนี้มันก็จะกลับมานะคะพอเราฉีดปุ๊บเราก็ต้องดูแลตัวเองนะมันถึงน่าจะแบบเข้าที่แล้วก็น่าจะสวยเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าหน้าเข้าที่เขาก็จะบอกว่ายี่สิบวันถึงจะเข้าที่ใช่ไหมแต่จริงๆก็คือพอไอฉีดเสร็จอะตอนนั้นปุ๊บอีกสองวันหรือวันสองวันเนี่ยแหละไปงานรับปริญญาน้องเลยก็มีรูปให้ดูนะคะก็น่าจะประมาณนี้แหละแต่คือหน้ามันก็จะแบบขึ้นมานิดนึงแล้วเหมือนแบบคือไอ้หน้ายุบไวมากแล้วก็แบบก็เออมันก็ดีนะมันก็หน้าเราก็แบบเหมือนพร้อมใช้งานมากขึ้นแต่พอจากนั้นก็อืมผ่านไปวันนั้นใช่ไหมสักยี่สิบวันเออรู้สึกว่าหน้ามันเข้าเข้าเข้าเยอะมากเลยแล้วก็พอผ่านไปเดือนนึงมันก็ตอนนั้นเหมือนไอทานยาเขาเรียกเลยนะอ๋อทานยาที่มีสเตียรอยด์มันทำให้บวมแบบคือตอนนั้นคือไออ้วนคือหลังจากฉีดโบท็อกมาได้หนึ่งเดือนแล้วก็ไอป่วยก็ต้องให้ยาพวกสเตียรอยด์ปรากฏว่ามันอ้วนขึ้นหมอทักว่าทำไมหน้าไม่อ้วนขึ้น <laughs> คือแบบฉันจะดีใจดีไหมอะฉันจะดีใจดีไหมเออหน้าไม่อ้วนขึ้นแล้วแบบหน้าไม่เป็นสิวคือตอนนั้นก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรยังไงนะไอโปรอันนั้นอะมันก็มีเมโสหน้าใสไงเออมันก็แบบกินสเตียรอยด์แล้วแบบสิวไม่ขึ้นคือมันไม่ขึ้นจริงๆแต่มันขึ้นหลังจากเราจะเป็นเมนเออมันขึ้นปกติเออแต่มันไม่ได้ขึ้นเยอะมากนะอันนั้นก็มีไปเป็นเมโสหน้าใสนะก็คือแบบไม่กล้าบอกหมอไงไปฉีดหน้ามาก่อนที่จะแบบมารักก่อนที่จะมาป่วยหมอก็ทักว่าหน้าไม่มีสิวหน้าไม่อ้วนขึ้นก็คือหน้าไม่อ้วนขึ้นแต่ตัวคืออ้วนไปแล้วจ้าก็ช่วงนั้นน้ำหนักขึ้นอ่ะผ่านไปก็คือทานสเตียรอยด์ใช่ไหมเออแล้วมันไม่เป็นอะไรก็แต่ว่าคนที่รักษาตัวไอไม่แนะนำนะคืออยากให้รักษาตัวไปก่อนแล้วก็แบบค่อยมากลับมาสวยตอนเนี้ยพอมารักษาตัวเสร็จใช่ไหมไอก็เริ่มแบบดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ลองดูซิถ้าเราน้ำหนักเท่าเดิมอ่ะหน้าเราอ่ะมันจะยุบไหมคือก่อนหน้านี้คือก่อนฉีดก็คือหน้าก็จะอ้วนๆหน่อยใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือหน้ามันยุ นิดนึง แต่ว่าตรงเนี้ยเห็นไหมมันก็มีเหมือนเดิม แต่เขาบอกว่าครั้งแรกยังไงก็ไม่ค่อยเห็นผลหรอก แต่ไอรู้สึกว่าตรงเนี้ยครั้งแรกอะมันเห็นผล เออ มันรู้สึกว่าเออมันเห็นผล แต่ตรงเนี้ยมันอาจจะยากหน่อย แต่ตรงเนี้ยไอว่าต้องมี <laughs> ต้องมีอีกรอบ ไม่รู้ว่าทำอะไรแต่ต้องมีอีกรอบ เดี๋ยวต่อนันรอติดตามชมกันได้นะคะ ยังไงก็น่าจะหมดแล้วแหละ ก็คือมันมีแค่นี้แต่คือผลนะมันมีจริงๆ ก็คือผลมาได้จริงก็คือมันยุบ มันยุบจริงๆ ใครว่าไม่ยุบนะตีเลย ก็คือดูคลินิกดีๆนะคะ แล้วก็ถามเขาว่าเราฉีดของอะไร แล้วเราก็ research หาเลยว่าผลกระทบหลังฉีดเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะ ก็เราจะได้เตรียมตัวถูกนะ แล้วก็ตอนที่คุยคุยไลน์ก็คือมันไม่ได้มีโปรนี้นะ แต่ว่าพอไปในคลินิกอะก็คือมันมีโปร มันมีโปรนี้ อยู่ๆก็แบบเนี่ยมันมีโปรนี้ค่ะ แต่ว่าโปรเนี้ยไม่ได้แบบเขาเลยนะกะออกการตลาด เออเราก็แปลกใจทำไมไม่ออกการตลาด <coughs> ถ้าออกการตลาดก็คงจะแบบดีมากก็คงจะคงอาจจะมาฉีดเยอะอะไรเงี้ย หลังๆมาก็จะค่อนข้าง walk in เข้าไปหาแบบ walk in ไปถามหรือให้หมอประเมินหน้าเลยค่ะ คือแบบยังไงเราจะได้สวยแล้วก็จบ จะได้ไม่ต้องแบบว่า คือการเข้าไปถามอ่ะมันมันจะจบราคาจริงๆนะ แต่ว่าอยู่ที่เราว่าความสนองนี้ตัวเองอะเนาะว่าแบบมันไม่พอนะหรืออะไรเงี้ยก็แบบอืมก็จบแต่เพียงเท่านี้หยุดเมามอย หยุด <laughs> เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวจะไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือจบ meso fat แล้วนะ ก็คือมันได้ผลค่ะ ขนาดครั้งแรกนะของไอซ์แล้วก็ดูยี่ห้อ ดูราคาให้ดีนะคะ แล้วก็ดูว่าเป็นของแท้หรือเปล่า ไอซ์ไม่ได้ไม่ได้แนะนำว่ามาที่คลินิกไอซ์ที่ไอซ์ทำนะ คือไปคลินิกไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเออมันเราสะดวกไปแล้วเราแบบคิดว่ามันดีนะคะ ก็ไปคลินิกนั้นนะ แต่คือการฉีดเมโสแฟตไอซ์คือได้ผลคือ แล้วก็อาจจะมีอีกนะคะ ความสวยความงามคือมันไม่จบกับผู้หญิงจริงๆ ยังไงก็รอติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบแล้วฟังเบอเบอร์บ้าบาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตลกงงตัวเอง โอเค ไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชม มีคำพูดอะไรผิดไปหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสมนะ ก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง Pinkyicey นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ มี TikTok แล้วนะ ไปรับชมกันได้นะคะ จะบอกว่า TikTok อ่ะ จะเป็นคลิปสั้นๆใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ไอรู้มา แล้วก็มันอาจจะมีประโยชน์ แบบว่าเอ่อความสวยความงาม แล้วก็มี unbox นะว่าของอันเนี้ยซื้อมาแล้วจะคุ้มไหมหรือแบบจะดีไหมนะคะ มันก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย